ดีพอครับ
ใช่ครับผม
อ้าวแล้วเป็นเอ็ดดี้ไปได้ธนวัฒน์ได้ตีน้อยด้วย โอ้กระสุนหมดพอดีฮะซิกแซก เหลือเชื่อฮะตรงนี้
สเปรย์เก็บเลยฮะแปดคิว
ธนวัฒน์ได้ มาเจคอบได้ปีเตอร์แมนเอาได้หมดเลย MITH
ยังไงครับผมแล้วโปะแฟดขวามือไปแล้วโอ้ยโนด้าโอ้
แฟต
เอ ดับเบิลยู เจ ขอบล่วงไปเลยฮะ
โอ้เหมือนจะหัวนิ่งไปหรือเปล่าฮะตรงนี้
แต่ยังซ้ำไม่ได้นะไหลลงเนินไปก่อนนะ
ใช่ครับ
แล้วมุมนี้โอปอนไหลลงมาเห็นหรือเปล่าแล้ว เอ็ดดี้ตัดไปก่อน
โอ้โห
โนด้าปิดให้ยังไงเดินขวาเลยฮะทีนี้
ปีเตอร์แมทรอดยากแต่รอดครับผมช็อตนี้
ติ๊กแซก อยู่ตรงนี้ยาวๆครับผม
ครับผม
ที่ต้องโฟกัสมุมนี้ขวา
คูณหก คูณหก
แล้วล่ามา
โอ้ไม่โดนเลยฮะ
ไม่คิดเลยแล้วกันนะซิกแซก
เอาฮะห้ามโดนชาร์จเด็ดขาดมุมนี้โดนเคาะยาวๆแล้วปีเตอร์แมนไปก่อนเลยยังไงแล้วเห็นโอ้โหเห็นในพุ่ม
โอ้สายตาดีมากสายตาดีมากเรียบร้อยครับ
สามคิวบุรีรัมย์
โอเลชาเปอร์กับ MITH เพนเป็นพอยต์ได้มาอีกหนึ่งครับ
โอ้โหเอาแล้วท่านผู้ชมฮะสี่สามสามครับ
อ๋อเหลือสิบห้าแต้มอ่ะผมขออภัย
โอ้โหแล้วเนี่ยลูกนี้ซิกแซก
นับเลขผิดนะ เออเหลือสิบห้าแต้มตอนนี้
ใช่ครับผม
ยังไงลูกนี้
จากสิบแปดนะครับผม
อีกหนึ่งทีแต่ยังไม่ได้อะ
ใช่
เอาครับ
ผู้สิบห้าแต่ไม่ได้ต้องไก่เท่านั้นนะเอ็มไอเอส
ต้องไก่ต้องไก่
ครับผม
โอ้โหแล้วดูฮะแต่ว่าด้านล่างเนี่ยเหลือสามแต้มเท่านั้นนะครับผม
ครับ
โอ้โห เบียดหัวใจเหลือเกิน
ใช่ครับผม
ขึ้นมาชาเปอร์เล่นยากสุดนะครับตรงนี้
ดูไม่ออกนะว่าว่าใครจะได้ไก่เกมนี้
อ่า
แต่ผมว่าบุรีรัมย์นะ
อืม เอาฮะ
บุรีรัมย์ไปหนึ่งหมื่นเปอร์เซ็นต์
เฮ้ยเอาแล้ว
แต่ผมว่า MITH
อ้าวผมไม่เกี่ยวนะ ผมเป็นบุรีรัมย์อ่าแต่เอ็มไอเอสได้เปลี่ยนไปเรื่องผู้เล่นด้วยแล้วก็ยังเล่นได้เล็กน้อยในพื้นที่ตรงนี้
จริงๆ ใช่ครับ
ครับ
บุรีรัมย์เข้าทำแล้วเอ็ดดี้ปาแฟดเข้าไป
เอาฮะ
โอ้โห MITH เฮ้ยที่สวยจัดแล้วสเปนคูณสามมาแล้วเป็นโนด้าได้ตองเคเอาแล้วฮะ
โอ้ยบวกกันเองด้วย
แบบนี้ MITH จะยิ้มนะครับ
ยังไง
ไปเปิดคนที่ค้ำ
เฮ้ยแต่เดินสุด
ด้านหน้าไว้นะครับผม
ต้องการคะแนนครับผมยังไงก็ต้องไปเอาคะแนนเหมือนกันสำหรับ MITH แล้วเห็นไหมตัวซ้าย ยังไม่เจอ แล้วยังไงเอ็กซ์คลูเซียได้โนด้าไป
เอ็ดดี้
มุมนี้แล้วปิดก่อนแล้วเปิดอีกหนึ่งโอ้โห
สองเลย
เฮ้ยไก่เลยนะ
สองเลยแล้วโอ้โหใจร้อนไปหน่อยจังหวะรีพีขึ้นมาสองหนึ่งหนึ่งเรียบร้อยครับเจคอบมาเก็บแบ็คโซ
แล้วปาดอีก
หนึ่งสองเอ็ดดี้กับใคร
นัสไป หนึ่งสอง
เอ็ดดี้พลิกมาเห็นเห็นเห็น
เห็นว่าเขาชุบหรือเปล่า
ต้องโอ้ยสมองมา
โอ้โห
โอ้
ไหนแล้วปาไป
ระเบิด
มืดตึ๊บ
ใหญ่ โอ้เรียบ
เรียบร้อย
เรียบร้อยเอ็ม ไอ ที เอส เอาละฮะเกมสุดท้ายจริงๆครับผม
อุ้ยแล้วไฟสุดท้ายได้คิวเยอะมากครับท่านผู้ชม
ใช่ ตัดสินใจแบบพุ่งเข้าไปเลยนะ
เฮ้ยอย่าบอกนะ
เหลือหลักหน่วยปะเหลือ